กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาสุหมองสุบอนสุขุสุคน อยู่ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮาสิออกเมื่อไห้เมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย ป้าเขาสมาเคียวงามแท้บรรยากาศสมาดีแท้พี่น้องเฮาสิเมื่อเลี้ยงงัวซอยเฒ่าพ่อพี่น้องเอ้ย เฒ่าพ่อเพิ่นอยู่ไห้อยู่หน้าพุ่นแล้ว หลังจากงัวกับบริกินหญ้าสามสี่มื้อแล้วพี่น้องฝนตกลิ้น ฝนตกเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตกแห้ง แล้วเขาก็สิไปลัดงัวซอยเพิ่นเนาะเขานางามงามเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องตามทงไห่ทงนาเด้อ ถ้าพอเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่พี่น้อง ถ้าพอเอิ้นเอิ้นงัวคืออ่ะอ่ะว่าซั่น เพิ่นเพิ่นเอาห้ำเอาหยังให้มันกินนะพี่น้องเพิ่นเลยเอิ้นงัวมากก็ง่าย พออ้าแต่พี่น้องหนทาง ทางออกมาหน้าของชะนีเที่ยวคุมื้อพี่น้อง ก็ว่าพ้นแห้งหลายตกบ่ได้หยุดได้หย่อนสามมื้อสี่มื้อพี่น้อง คันก็เลยขาดเลยบาดนี้เฮาสิเที่ยวก็เที่ยวบ่ได้พี่น้องได้แต่ย่าง ย่างควบเอาพี่น้องเอ้ย คันหน้าขาด ชะนีออกมาหน้าก็ขี่รถขี่รถแต่ก่อน เอารถไถออกมานำบัดนี้รถไถก็มาบ่ได้ดอกคันเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องใส่กรุ๊ปอันใหญ่เติบ ยันพ้นตกพี่น้องเอ้ยเฮามาเลี้ยงงัวซอยเจ้า เออกะสิมาเลี้ยงซอย สิมาลัดงัวซอยเฒ่าพ่อพี่น้องเอ้ย เขาเขาเจ้างามงามพี่น้องหลังจากเขาเจ้าดำก่อนเฮา เฮาน่ะดำฮากะแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นแล้วแต่เฮิงแล้วเขา ที่เพิ่นดำแล้วเพิ่นก็จนเคี้ยวจนแตกกกแตกกอแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังเลี้ยงงัวอยู่พี่น้องได้ยินแต่เสียงมากระลงงัวป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้งตามไห่ตามนาพี่น้องตามป่าตามโคกอันนี้สิเป็นดอนอยู่หัวเถียงของชะนีเองเนาะเพราะว่าในคอกนั้นบ่มีหญ้าแล้วพี่น้อง อีกอย่างพ้นกระตกอยู่บนมือบนเว้น งัวก็เลยบ่ได้กินหญ้ากินหยังเนาะเฮาก็เลยปล่อยออกมาเลี้ยง <coughs> มาเลี้ยงกับน้องตาลนำพี่น้องผู้ อันนี้งัวเนี่ยบ่แม่นสีงัวชะนีผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ยงัวสามสี่เจ้าเนาะ มีเจ้าละโตสองโตมาตื่มกันงัวน้องตาลก็มีงัวแม่น้องตาลก็มีพี่น้องแม่น้องตาลเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่กรุงเทพพู้นแล้ว แต่ว่าถ้าแม่เป็นเอื้อยของเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยมาปะงัวให้ถ้าแม่เลี้ยงให้ งัวพี่งัวน้อง <coughs> ตอนนี้กำลังเลี้ยงงัวอยู่พี่น้องมองเม่งมองเม่ง ในพิเท้าพ่อพี่น้อง เมื่อนี้เขาซอยซอยงานเท้าพ่อ ซอยลัดงัวซอยเท้าพ่อน้ำ เขาสิพาน้องแก้มบุ้มหาหรอกเบิ่งเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ยพ่นเนี่ยเคยออก อิหยังสะลอยดอกขาวๆนี่
เฮ็ดไข่เปล่า
เฮ็ดไข่บ่ นะพี่น้องเฮ็ดไข่ น้องแก้มบุ้มเป็นคนเก็บพี่น้องเอ้ย
ป่า
หอมบ่เลยหอมมึงดู
หอมป่าลุง
อื อหอมมาสั่นอ้าวใส่ถุงยางเลยลูก นี่หาใส่ถุงยางหากับเป็นอันนี้น้อยนี่น้อยน้อยเต็มเลย นี่นี่นี่ นี่น้องแก้มบุ้มนี่ เห็นบ่
เอาจุ
บ่บ่บ่ให้มันใหญ่ก่อน
บาดีป่าลุง
หากมาเหมือนเละพี่น้องมาเลี้ยงงัวสัตว์ใหญ่เลย มากับอัน ป้า นี่เป็นป้าเพิ่น ชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ยหลังจากดำนาให้ดำนาแล้วก็ เลี้ยงงัว
มาจะหาไทยป่าลุง
เลี้ยงงัวแล้วก็จังได๋เขาก็ใส่เบ็ดใส่ก้างเนาะแบบใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบอะไรพี่น้องเอ้ย
ยังว่า
บ้านนอกบ้านนาเขาต้องทำมาหากินแบบนี้แหละ
ยังว่าสีขาว
มันบ่แม่น เฮ็ดหยัง เฮ็ดพี่เบื่อป่า หลานสาว
น้ำหน้า
หลานสาวคนเก่ง <laughs> งัวอะไรติลูก
ไก่งัว
สิอยู่ทั้งพุ่นแหละพี่น้อง
ปลาภูเขาปลาลุง
เขาสมงามแท้นี่นะบอก อืมดำตั้งแต่ก้าเขายังน้อยไปเลยพี่น้องก้าเพิ่นใหญ่เพิ่นเอามาดำแต่หัวปีหน้าเจ้าเนี่ยเพิ่นสิดำแต่หัวปี น้องเด็กเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยเด็กเลี้ยงงัว
อีกโอ้
โอ้ ฮ่าฮ่า
สบายดีป่าลุงคอยคอยคอย
มีเด็กมาเลี้ยงงัวน้ำพี่น้องเอ้ยโพดโพดโพด จักนั่งสิไหลงัวได้ดี โพด มีแต่ไหลกับไหล มากับน้องนาด นางสิมากับน้องนาดพี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงงัวซอยน้องบุมบี้ บรรยากาศป้าโค ดีอีหลีพี่น้องเอ้ย
ดึงมาดึงมาดึงมา
ให้งัวกินหญ้าเนี่ยนาง ให้งัวกินหญ้าแน่ลูก เจ้าอย่าโพดโพลาย งัวกินหญ้า
ผู้หญ้ากับบริอึดได้
เออบ่ได้อึดแต่ยังบ่ได้ไปฮอด เฮาก็เลาะไปเรื่อยๆฮะเขาสวยบ่ฮะฮะ
มามาไอ้หัวไปเว้ย
เพิ่นถืออันนั้นสิเป็นเห็ดไข่น้องบุมบี้พี่น้องเลย หากันได้ดอกเดียวอ่ะสั
เด้ออย่าลงเด้อล่ะ
เท่าพ่อก็อยู่ผูกเกี่ยวหญ้า คือว่าน้องสลามาไปใส่สะ
มาเอารถเข็น
เอารถเข็นไปใส่
ระวังงัวชนน้องแล้วไปเบิ่งไปเบิ่ง
บ่เอารถเข็นไปใส่
เมื่อแก่ดินใส่บอลซุกอยู่
อย่าเฮ็ด เหนื่อย ปู้ไล่แต่งัวพี่น้องเอ้ยงัวบ่ได้กินหญ้าบัดนี้ เพราะว่าดูเนาะเจ้านี่เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิได้ขึ้นเทิงเบิดเพิ่นว่า อ่าสิได้ขึ้นเทิงกับบัดนี้
น้ำคั้นสิกินตีนเจ้าละเนาะนั่งข้อสาร
เจิมห้าวเจิมห้าวเจิมห้าวเหลือตีน
พูนพูนพูน พอแล้วย่างนะลูกสบายดีป่ะลุงยังอีร้อยสบายดีป่ะลุงยัง
สบายดีป่ะลุงก่อนสบายดีป่ะลุงมาหาอะไรดี
ดี ดีห่างบ่สบายพี่น้องโพโพโพ โพโพ
นุบมือน้ำตีลานุบมือนุบมือนุบน้องไปไว้ นุบน้องไปปะลุงเบิ่งไปไว้
ข้าข้าลิ้นน้ำพี่น้องลิ้นน้ำพอ
น้ำน้ำพี่บลินพี่น้อง
นั่งอย่าเฮ็ดน้องสิตกน้ำตกมันสิเปียกนะอันเนยไอ้ยขึ้นมาได้ไหม
น้ำพอดี
ไอ้
น้ำน้ำ
เนยเนยอย่าลงไปไหน
ตีว่าผมไปตีว่าหูเป็นสาวตีว่าตี
อย่าลงไป
ว่า
อืมพี่น้อง ตก เห็นงัวอยู่บ่ น้องตาลพี่น้องน้องตาลอยู่ทางพ้นเฮาอยู่ทางพี่หลัดคนละ โอ้ยเปียกบ่ละอาม เท่าพ่อก็เกี่ยวหญ้าพี่น้องเลย นั่งเกี่ยวหญ้าอยู่กลางหน้า ได้จักสอบแล้วพ่อ เออได้สองสอบป้ายแล้วบ่ โอ้เสียสามสอบบ่ โอ้ พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้สนี่มาเลี้ยงงัว เปลี่ยนเพิ่นก็ ไปเกี่ยวหญ้าถ้าพ่อนะ แม่นดุเนี่ยดุมันขยันเพียรพี่น้อง <laughs> เพิ่นดุอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้สมว่าโตตัวเองจ่อยเนาะความดุความมันของเพิ่นน่ะ งัวก็สิอิ่มเลยแหละพี่น้องเอ้ยจังนั้นเฮาก็ไล่เขาคอกเขามุงแหละ ไล่เขาคอกซะนี่ก็สิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อหาซอยเวียกเฒ่าแม่อยู่เฮือน ซอยเวียกกันไปกันมาพี่น้องอันนี้ซอยเวียกเฒ่าพ่อเลี้ยงงัวซอยเพิ่น เพิ่นก็สิได้ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เบิ่งบรรยากาศเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อหลังจากพ้นฮักก็หยุดตกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าครึ้มแน่นี่นะพี่น้องฮักกะ ครึ้มแน่นี่ก็ย่านเพิ่นตกใหม่อยู่พ้นนี่ แบบยันครึ้มๆซื่อๆเดี๋ยวก็ตกพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่ง น้องเบิ่งบรรยากาศเลี้ยงงัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ไปหาหยังเลย หลังจากพ้นหยุดหยุดตกพี่น้องสนีก็ออกมาเลี้ยงงัวเพราะว่างัวเฮาบ่ได้กินหญ้าสองสามมื้อแล้วพี่น้อง ก็จ่อยลงหลายเติบพอมีแต่ฝนตกฝนตกน่ะเลยก็ทั้งในก็บ่ค่อยมีหญ้าพี่น้องมาเลี้ยงกับน้องต้านเท่าพ่อก็เกี่ยวหญ้าอยู่ไร่นาพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยซอยเวียกซอยงานเพิ่น มื้อนี้ก็สนีก็ขอลาคลิปเนาะลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยมีแนวให้เบิ่งหลายๆอย่างเนาะ สบายดี